ภาพของพลายสุ ล่องไพร อยู่ท่ามกลางช้างป่าเขาใหญ่ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุขใจมากๆนะครับ ทุกครั้งที่มีโอกาสเห็นภาพแบบนี้ ความแฮปปี้ก็บังเกิดนะครับ หลังจากเกษียณไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้พี่เขากลับมาในฐานะนักท่องเที่ยวนะครับ ส่วนคันนี้ก็คือพี่ไทเกอร์ เมื่อก่อนเราเจอเธอบ่อยนะครับ แต่ตอนนี้มา
วิ่งมาแค่เหนื่อย
ก็ถือว่าชื่นอุราทั้งช้างป่าและคนถ่ายภาพนะครับ ช่างภาพของเราได้รับข้อความสั้นๆจากบรรณาธิการนะครับ ช่วยถ่ายภาพพลายสุมาให้หน่อย คอยแล้วคอยอีกนะครับ สุดท้ายก็ได้ภาพมา แม้ว่าจะเป็นภาพสั้นๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยืนยัน
นี่มันเจ๊ๆ
ว่าพลายสุ ล่องไพรของเราได้กลับมาที่สถานที่แห่งนี้นะครับ ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เราตามแฟนเพจพลายสุ เห็นโพสต์ว่าพลายสุ ล่องไพรของเรา ขึ้นไปที่เขาใหญ่ในวันอาทิตย์นะครับ และก็น่าจะต่อเนื่องถึงวันจันทร์ ก็คือเมื่อวานนะครับ วันที่สามมีนาคม
แม่ขนาย
ส่วนนี้เป็นภาพที่ประทับใจอีกภาพหนึ่งนะ
อืมจ้าแม่ขนาย
โอไลออน
ครับ
โอ้
เห็นสามแม่ลูกนะครับ
ย
รีบ
ที่วิ่งอยู่ด้านข้างติดกับกล้องของเราตัวนี้คือพี่ไออุ่นหรือโอไลออนนะครับ ที่หลายๆคนถามหา กลัวว่าพี่เมคาจะพาไปหลงป่านะครับ ตอนนี้ก็ยืนยันว่า มาหาแม่พังหางทอง กับน้องไอวาของเราแล้วนะครับ นับตั้งแต่พลายสุ ล่องไพรเกษียณตัวเองออกไปในเดือนพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ จนถึงตอนนี้คือต้นเดือนมีนา ช่างภาพหลักของเรายังไม่มีโอกาสได้เจอนะครับ ยังไม่มีโอกาสได้ไปคารวะ อยากเจอจะจะสักครั้งนะครับ และก็อยากจะตะโกนดังๆ คิดถึงภาพในอดีตนะครับ บทบรรยายในช่องของเรา คนเขียนบทเขียนบทขอบคุณสำหรับพลายสุ ล่องไพรอยู่บ่อยครั้งนะครับ เหตุผลก็เพราะว่า เราถ่ายสัตว์ป่านะครับ ส่วนผู้คนที่มาอยู่ในช่องของเรา ก็แทบจะไม่มีคนอื่นนะครับ
เตรียมสตาร์ทแล้ว
ก็มีพี่พลายสุ ล่องไพรที่ใครๆเรียกว่าบิดาแห่งช้างป่าเขาใหญ่นี้นะครับ และก็ท่านผู้ชม ก็ต้องเรียกว่านิยมดูด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างแรง ถ้าใครจะแซงได้ก็คงมีแต่น้องหมูเด้งเท่านั้นนะครับ ก็ช่วงหนึ่งเวลาหนึ่ง น้องหมูเด้งเขาก็เด้งดึงๆจริงๆนะครับกับพี่เลี้ยง ส่วนที่เขาใหญ่ของเรา พลายสุ ล่องไพรของเราก็ถือว่า ยืนระยะมาเป็นเวลายาวนานนะครับ เสียงต้นฉบับของช้างป่า ก็ถือว่าคึกคักทีเดียวนะครับ ร้องส่งเสียงกันเจี๊ยวจ้าว ไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นในแนวป่านะครับ และมีข้อมูลด่วนๆเข้ามาณเวลานี้นะครับ เวลาที่เราบันทึกเสียง เจ็ดโมงนิดๆของวันที่สี่มีนาคมนะครับ มีเสียงช้างร้อง อยู่หลังโป่งผาตะแบกนะครับ ยืนยันว่าเป็นช้างโขลงแน่นอน ท่านผู้ชมที่รู้ข่าว อยากจะดูช้างป่า ก็แวะขึ้นไปได้นะครับ ส่วนจะเจอพลายสุหรือไม่ เราไม่มีข่าวยืนยันนะครับ ว่าพี่เจ้าหน้าที่ของเรา ต้องเรียกว่าอดีตเจ้าหน้าที่นะครับ จะอยู่ที่สถานที่แห่งนี้ จะอยู่สักกี่วันนะครับ เราก็ไม่มีโอกาสได้ทักทายเป็นการส่วนตัว ที่รู้ข่าวก็จากเพจอื่นๆ รวมทั้งแฟนเพจพลายสุนั่นนะครับ เราย้อนกลับมาที่เสียงต้นฉบับนะครับ ก็เสียงว่าช้าง เสียงช้างคึกคักนะครับ เสียดายว่าช่างภาพที่ส่งภาพมา ไม่ได้เขียนข่าวใดๆให้เรารู้นะครับ ว่ามีเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง เวลาดูภาพช้าง ก็บรรยายเฉพาะเท่าที่เห็นนะครับ แต่จริงๆแล้วเบื้องหลังการถ่ายภาพ ก็มักจะมีอะไรมากกว่านี้นะครับ บรรณาธิการของเราพยายามจะบอกช่างภาพนะครับ ให้ส่งภาพมา เหมือนเจ้านักข่าวรอยเตอร์ส่งภาพนะครับ นอกจากส่งภาพมาแล้ว ก็อยากให้เขียนข่าวให้ด้วยนะครับ แต่เมื่อช่างภาพไม่ยอมเขียนภาพข่าว ไม่ยอมบอกว่าตัวไหนเป็นตัวไหน บางทีเรามาไล่ดู ก็ไม่รู้เช่นเดียวกันนะครับ และที่สำคัญนะครับ
เจ๊ใส่มา
อารมณ์ของการบรรยาย
เตรียมเตรียมยารถนะ
ถ้าได้เห็นได้ถ่าย ก็จะพูดอะไรก็พูดได้นะครับ แต่พอช่างภาพส่งภาพมา แล้วมาหาภาพบรรยายนี่ค่อนข้างจะยากนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะเป็นเจเจไพเราะนะครับ ดูหูซ้ายแหว่งๆ น่าจะใช่นะครับ ส่วนจะเปรี้ยวไหม จะมีเหตุการณ์อะไร อันนี้บอกไม่ได้จริงๆนะครับ เราก็พยายามที่จะไม่มีข้อจำกัดใดๆนะครับ เราพยายามที่จะให้ท่านผู้ชมดู ได้ภาพมาแบบไหนก็เป็นแบบนั้นนะครับ เมื่อเราเห็นเจเจไพเราะ ก็ชัดเจนว่าช้างป่าโขงนี้ ก็ต้องมีแม่ด้วนนะครับ มีแม่ด้วนมีน้องเวหา ส่วนช้างป่าตัวอื่นๆ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ในตอนต้น เดี๋ยวดูตัวนี้กันนะครับ ป้ายขวามือนี่คือผาตะแบกนะครับ ช้างป่าอยู่หลังแนว เรียกว่าหลังแนวจอดรถนะครับ ปกตินักท่องเที่ยว นิยมมาจอดพักรถตรงจุดนี้นะครับ รวมทั้งช่างภาพเราด้วยนะครับ และเมื่อวันก่อนก็เห็นพลายสุ ล่องไพร มาถ่ายภาพเช็คอินตรงจุดนี้นะครับ ส่วนภาพวิดีโอชุดนี้ ก็เข้าใจว่าน่าจะถ่ายแถวนี้นะครับ เพราะเป็นจุดที่มีสัญญาณว่า ช้างป่าเขาใหญ่อยู่แถวนี้นะครับ ช้างป่าก็ถือว่า มีโอกาสได้มาทักทายพลายสุ ล่องไพรนะครับ
แม่ขนาย
อืมใช่แม่ขนาย
โอไลออน
โอ้ย
เขารีบ